ดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้
วัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
เกาหลี
แม่น้ำอะไร
แม่น้ำแข็ง
แม่น้ำฮานนะคะ แม่น้ำฮานริเวอร์ แม่น้ำฮานนั่นเอง อยู่ที่สวนฮัง อะไรสักอย่างฮันกันมั้ง ฮันกันปาร์ค สวยไหม สวยไหมให้ดู สวยมากเลย จะไปหาอะไรกินก่อนนะคะ โอ้ สวยไหม ไหนขอดูอันหน่อยสิ อันอัน อันอัน
วิดีโอฮะ
ครับ
ไม่มี มาม่าไม่สวัสดีด้วย
ไม่สวัสดีแล้วสวัสดีหลายรอบแล้ว Happy birthday เป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้ หนาวไหมครับ หนาวไหมครับพี่อัน
หนาว
หนาวครับ รอรีบลงเลย ปวดอะไรน้องสวยจังเลย ถ่าย โอ้มีพระจันทร์ด้วย
โว้
มันมืดนะมันไม่ค่อยเห็น
สวัสดีก่อนแล้วก็สวัสดีด้วยนะ
สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
ไปไหนครับ
ตอนนี้จะไปที่เดิมที่คืนนะ
ไม่ดูวิวเหรอ วิวก็สวยนะ
สวัสดีครับ
วันเกิดใครครับ
วันเกิดมาม่า
อ่ะ Happy Birthday แล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อันเป่าได้ไหม
พร้อมกันนะ อธิษฐานก่อน
그러니까 뭐냐면은 예를 들어 지금 아랍 중동권 전문가가 없잖아.
ยังไง
หนึ่ง
전문가가 없으니까. 왜냐 면
สองสาม
우리나라 외교의 비중이 중동보다는 많이
โอ้เย่ช่วยกันอูหูดับเปี้ยงเลย
그걸
อันไม่กินนะ
อืม
อัน
그러다
จะแกะของเล่น
우리나라 외교
อืม
ได้ครับ
영향을 많이 받는 쪽은 중동이잖아. 여기서 소설을 쓰고
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
근데 지금 중동 인력이 굉장히 많이 필요한 거야.
นี่ ส่งสารวันเกิด
중동가서 뭐 아랍어
นะครับ
ใคร
มาม่า
ค่ะ จุ๊บ
아랍 문화권, 이슬람 문화권에.